เริ่ม
ปืนตัวไหนวะ
ฮะ
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
สวัสดีกันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Left four Dead นะฮะ ซึ่งเกมนี้ภูมิใจมาเล่นมากนะฮะเนื่องจาก
A freaking axe.
ได้มาตอนช่วงคริสต์มาสนะฮะ และตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะฮะ ทำอะไรของคุณเนี่ย
เอาพอดีกำลังเปลี่ยนปืนเล่นอยู่นะฮะ
อันนี้เป็นอาวุธรองฮะ ถ้าคุณไม่เอา
เอาเหรอ
ถ้า ถ้าคุณไม่เอาปืน คุณก็เอาไปได้แค่ขวานอันเดียวอะ ตอนแรกมันไม่มีอาวุธหลักมาให้ มันให้มาแต่อาวุธรอง คุณจะเอาปืนหรือเอาขวานล่ะ
เอาปืนดีกว่า
คุณจะเอาปืนเดี่ยวหรือปืนคู่ ถ้ามาปืนคู่คุณก็มากด E ที่ปืนนี้อีกรอบหนึ่ง
Axe.
นี่ไง พร้อมยังฮะ
เยี่ยมไป
ไปเลยฮะ อยู่ด้วยกันไว้นะฮะ
เหมือนเราจะเป็นผีอีกคนนะเพราะเราเดินทะลุคนได้นะฮะ
ฮะ เล่นมุกไร
โอ้ยชิต เราเป็นผี อุ้ยมา
เออ เล่นมุกไร
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อุ้ยอุ้ยไม่เห็นน่ากลัวเลยดู
ก็บอกแล้วว่ามันไม่น่ากลัว
จริงเหรอ
มันมันมาก
What's wrong?
ไหนมันว่า
Really fragmented.
เก่งออก
มาดิมาดิ
เฮ้ยคุณแอนดี้คุณแอนดี้
ฮะ
Why would you think shooting me is a good idea?
คุณแอนดี้อยู่ไหนเหรอ
อยู่ตรงระเบียง
เรียงไหน
Hey, I'm reloading.
Reloading!
I'm a reload.
สวัสดี
อืม เป็นไงฮะ เริ่มไม่กลัวยัง เริ่มหายกลัวยัง
เฮ้ยตบเลยป่ะตบเลยป่ะ
ตกได้ฮะ แต่ว่าถ้าว่ามีเพื่อนมาช่วยก็ไม่เป็นไร
Reloading.
คลิกขวาเป็นเอาปืนตบนะฮะ
Reloading.
จำไว้
ล้างล้างล้าง
โอ้ โอ
ช่วยด้วย
้
Oh, why are we saving bullets for the zombies?
โอ้ย วิ่งเลยกู
ช่วยคุณทำไมเนี่ย
thank you thank you โอเค
Reload!
เฮ้ย hunter hunter
What's your name? Don't shoot.
ขอบคุณ
Reloading!
ยังมืดอ่ะ
โอ้ โอเค ปรับแสงในห้องเสร็จแล้ว
จะไปไหนต่อครับ
หาอาวุธ หาอาวุธที่ตัวเองชอบมันก่อน
Goddamn elevator's out.
จะไปไหนวะ
คุณอย่าตกเชียวล่ะ
เพราะ
มัน เพราะถ้าว่าเพื่อนมาช่วยไม่ทันมึงตายนะ
The fire's spreading, man. It's spreading.
โอ้ย
Get up!
Spreader คุณจะเหยียบไอ้เขียว คุณจะเหยียบน้ำเชื้อเขียวๆนี่ คุณจะเหยียบน้ำเชื้อเขียวๆนี่นะฮะ
เพราะอะไรวะ
มัน มันอาจถึงตายได้
Reloading.
อืม
เดินไม่ได้
Better.
มาทางนี้ฮะ มาทางนี้
But why do we save them bullets for the zombies?
โอ้โห มีตัวกุ้ม อืม เรียบร้อย อืม อืม
Pipe bomb.
นั่นที่ผมจะช่วยคุณ
เรียบร้อย
ปะไปอีก
ห้องนี้เคลียร์แล้ว แล้วคุณจะถือระเบิดทำไมเล่า
Hey, I need some help over here.
โอ้ยโอ้ย ช่วยด้วย โอ้ย เผลอตก
Much obliged. Adrenaline shot here.
มาหาของในนี้สิฮะในนี้มียา
โทษทีเพื่อนเอาดีค้าง
เอาไหม
ฮะ
ในนี้มียา เอาไหม อ้า พองมา พองมา ช่วยกูด้วย พองมา
แป๊บนึงแป๊บนึง
พอง
ไหน
มา
Yeah,
โทษโทษทีโทษทีเมื่อกี้มันค้าง
ซวยไปไหมซวยไปไหนเนี่ย เข้าห้องปุ๊บเจอ Charger
พอดีคอมผมมันกากไม่ทัน
Can somebody cover me? I'm gonna try to heal.
ไป
เฮ้ย
ไปเพื่อเราอะ
ซวยไปไหนเนี่ยแม่ง มาปุ๊บเจอ Charger
Reloading!
เข้าห้องมาเจอ Charger คราวหน้าผมไม่เดินเข้าห้องมาแล้วนะฮะ
I can't be a bottle of puke, is it?
เก็บไอ้นี่ไว้ดีกว่า
Here.
เครื่องปั๊มหัวใจ ว้ายว้ายว้ายอ้าวอ้าว
Oh, Christ!
โทษอะไรเป็นนะ
มาเตอร์ โอ้ มองไม่เห็นน่ะ
โทษอะไรเป็นมาวะ
Reload.
โอ้
Gotta reload!
โอ้โห เมื่อกี้นี่ ลิงก์เลย
Reloading. Reloading here. In case y'all didn't know, it hurts to get shot.
ยิงเป้าทะลุโอ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้โอ้
Reloading.
โอ้โอ้ย
Weapons over here.
ห้องนี้มีปืน ห้องนี้มีแฉลงเอาไหมฮะ
ล้าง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 
โอ้ thank you
Reload.
เอาเอ้ย ค้าง
I don't know who started this shit,
Adrenaline shot here.
but let's just stop the friendly fire right now, okay?
อืม ในห้องนี้ก็ไม่มีอ้าโอ้โห มีคนที่โดนมันผมตลอด ฮะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ
โทษที อาการค้างแดก
อีกแล้วเหรอ
Gotta reload.
หายค้างยัง
ยัง
โอ้ ไม่ตาย
รู้สึกอันนี้จะค้างนานซะด้วย
Big coming.
เอ้ย
โอ้
Good to go.
โอ้ย เก็บยากัน
Got a shot. Man up for a minute. I'm gonna fix you up.
เดี๋ยวตาม เข้าไปเอ็มดี
Oh, yeah.
อ้าว นี่ออกแล้วเนี่ย
ไม่มันค้างมันเด้งออกไปเลย
เออ เข้ามาเลย เข้ามา
เดี๋ยวตามเข้าไป
จ็อกกี้
มาแล้ว
อ้าว ฮันเตอร์
มาแล้วพระเอกมาแล้ว
เออ เออ รีบ โอ้ย โอ้ยเกือบตก
เรามาลุยแบบไคลแม็กกันเถอะ
จ้ะ
จอยเข้าไปตรงไหนวะ
ก็น่าจะวิธีเดิมแหละมั้ง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังเข้าสู่เกมนะฮะ
อ๋อ แล้วตอนนี้เราก็รอเพื่อนของผมไปนะฮะ
พอดีเมื่อกี้เกิดอาการค้างนะฮะก็ขออภัย
โอ้โหโอ้โหเกือบตกเกือบตก
เฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกว่าผมจะไม่ได้เลือกตัวนะ
ช่างมันฮะ ถ้ามันไม่ได้เลือกมันจะสุ่มมาให้แค่นี้แหละ
ถูกได้นะ แต่ขออย่าให้เอาตัวผู้หญิง
อ่ะ Charger มาอีกแล้ว เร็วฮะ มันมีซอมบี้วิ่งมาได้เรื่อยๆฮะ
ลัดช็อตเข้าเกมยังวะ
ยังฮะ แต่ตะกี้เหมือนเห็นเหมือน
มาแล้ว
มี อ๋อ
Green thing!
โอ้โห โอ้ ว้า
Burns!
ช่วยช่วยช่วยไว้ ไม่ถนัดปืนมือเดียวเลย ขอแล้วกัน สวัสดี เราใช้ระเบิดกัน
I got these pills.
ผมเห็นอะไรผมเอาหมดนะฮะ อิช
อืม
ขอหนึ่งนาทีเอาไปเปลี่ยนตัวหน่อยนะ
Adrenaline shot here.
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว โอ้ โอ้อย่างนี้แม่งก็ยิ่งยื้อมากอ่ะ
ต้องละ เข้ามาละ
น่าจะยื้อเวลาไปนะ เฮ้ยไอ้
Let's not be shooting each other, people.
แล้วเขาถ้าว่าอยู่นิ่งๆ แล้วก็สถานการณ์จะยิ่งแย่นะเฟ้ย รีบเข้ามาเถอะเรื่องเพื่อนเอ๋ย
เออ ตอนนี้นะฮะก็โหลดได้เลยครึ่งแล้วนะฮะ อ้าวเสร็จแล้วนะฮะ
อ้าว
โอเคมาแล้ว
มาเป็นคอร์สแทน
สวัสดีคุณเอ็ดดี้
เอาขึ้น
เฮ้ยเราเข้า
This elevator still working?
ขึ้น ลิฟต์ขึ้นลิฟต์แล้วขึ้นลิฟต์อืม
โคตรโคตร
Y'all did good. What are your names?
ลิฟต์แม่งยังรู้อะไอตัวเราเป็นตัวอะไรวะ
It's called
ผู้หญิงผู้ชาย
My name's Rochelle. You?
Well, my name's Ellis, but some people call
ผู้ชาย
ผู้ชายคนไหน
me L.
ที่มัน
But I really prefer Ellis because L kind of sounds like a girl's name.
ออก แนวอ้วนๆดำๆอ่ะ
But if you prefer to call me L, I guess you can.
ดูแลใคร ไอหัวโล้นๆนั่นมะ
เออ ให้ เอาไหม เอาไหม
อ๋อเอ้ยยา บรรยากาศในนี้มันแปลกๆขึ้นนะ
ก็แปลกๆไงอะ มีที่ไหนเกมแนวซอมบี้แม่งจะไม่มีลิฟต์ค้างวะ
Good. Now there's a sight for sore.
ปืนอยู่นี่ ปืนอยู่นี่
Hey, I'm reloading. Oh!
เอาขึ้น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 
ไปกันฮะ ไป เฮ้ยตรงนี้มีลูกซองตรงนี้มีลูกซองใครจะเอา ใครเอาลูกซอง
ขอเราขอปืน
Hope you don't mind. I'm gonna take this first aid kit here.
ให้เปลี่ยนไม่ได้วะ
Hey, defib unit here. Reloading. Hey, watch out for the walk.
Why would you think shooting this? Reloading.
ทางนี้ฮะทางนี้
Chest paddles here.
Fire over here, too.
เข้าไปทำไมวะ
อ่าคุณเก็บคุณเก็บกระเป๋าพยาบาลผมไปใช่ไหม
ใช่อาจะเอาปะล่ะ
ไม่ไม่เป็นไรผมใช้ที่ของคนไหนก็ได้ รู้สึกว่าทางนี้จะตันนะฮะ ไปแล้วไปแล้ว
เออทำสิ
This way, guys.
ทางนี้
เดี๋ยวล่ะยิงยิงยิง
Reloading.
เอาไอ้นี่ดีกว่าสอง
แล้วทางนี้ทางนี้
Tunner!
โอ้ มองเห็นยากจริงๆ
ไปเถอะ
โอ้ ไปแล้วฮะวิ่ง
We gotta get around this fire.
ห้ามหยุดวิ่งฮะ
I'm gonna reload.
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย Charger Charger Charger
เอ้ย
Why do we save them bullets for the zombies?
เอาแย่งลาด มีแย่งลาดสักนิดด้วย
Reloading.
ทางนี้ฮะทางนี้ จบแล้วจบแล้ว จบแล้ว
ใช่ครับจบแล้ว แล้วผมก็จบกับแล้ว
I need every one of you inside now!
อีกแล้วเหรอ
เออ มันจบแล้ว แล้วผมก็จบไปแล้ว
<laughs>
มันจบจากเกมแล้ว
เรียบร้อย Why do you do that?
คุณเล่นคุณเล่นกับเพื่อนฝูงไปก่อน เดี๋ยวผมจะเข้าตามอีกรอบ
<laughs> Why do you do that?
คือมันนี่คือประสบการณ์นะฮะ
Why do you do that?
อ้าว ขยับได้แล้วเหรอ
เหมือนจะได้นะ
โอเค จบ
I'm thinking we could take on anything.
เออ ทำไมคุณคิวน้อยสุดเลยอ่ะ
อืม แล้วจะไปเล่นด่านไหนต่อ
เราก็จะไปสู่ตอนที่สอง ชื่อว่าสตรีทนะฮะ จบแล้ว จบกันแล้วรอบหนึ่ง
เฮ้ย ป่ะ